P big P big me run lab farm like a tuk tuk me.
งั้นพี่ขอแนะนำร้าน Edit My Shop เลยนะครับผมบริการรับฟาร์ม map ต่างๆใน Roblox นะครับหลาย map มากนะครับต้องมาใช้บริการกันเองนะครับถึงจะรู้นะครับผมหากท่านผู้ชมกำลังมองหาเว็บเติม Robux สุดคุ้มนะครับแนะนำร้านมารุช็อปเลยนะครับหรือว่ายูมารุบักนั่นเองเติม rate เจ็ดเลยนะครับผมทุกคนขั้นตอนอะไรก็มีบอกนะครับทุกคนลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับผม
Yuk di pek pa sum yi yi jung.
งั้นพี่ขอแนะนำร้าน Crystal Shop เลยนะครับน้องชอมีบริการรับกดเพจ All Star สุดคุ้มนะครับมีกดผลและกด game pass ใน Blox Fruits และยังมี ไอ ดี pass นะครับลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับน้องชอ เฮ้ย เฮ้ย เกมอัปเดตแล้วเหรอทุกคน โคตรสุดเลยโอ้โหแม่งโคตร fake อะเอาใหม่ โอเคนะครับผมต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ทุกคนเลยนะครับผมนะสำหรับคลิปวันนี้นะครับผมทุกคนอยู่กับผมเช่นเคยเลยนะครับและเรามาอยู่กันใน map King Legacy นั่นเองสำหรับคลิปวันนี้เนี่ยนะครับ King Peach หรือว่า King Legacy เนี่ยได้ทำการอัปเดตใหม่มาแล้วนั่นเองนะครับผมนี่เลยนะครับดูจากปกปกแบบปกเกมปกอะไรเนี่ยอัปเดต King Peach นะครับบอกเลยว่าสุดยอดมากๆนะครับสำหรับการอัปเดตครั้งนี้เป็นอัปเดตที่ยิ่งใหญ่มากนะครับแล้วก่อนจะทำการอัปเดตอะไรเนี่ยคือเอาง่ายๆนะ พี่เบคเราอะ <laughs> ทำคลิปสรุปไว้หมดแล้วอะผมไม่รู้จะทำคลิปอะไรลงแล้วอะทุกคนก็นะครับผมก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะมาทำการแจกโค้ดให้ทุกคนนั่นเองนะครับผมนะสำหรับโค้ดเนี่ยก็มีโค้ดใหม่มา สามสี่ โค้ดเลยก็ว่าได้นะครับอ่ะก็สำหรับผู้เริ่มเล่นใหม่เนี่ยดูทรงแล้วก็อยากได้โค้ดหิวโค้ดกันพอสมควรแล้วก็ทั้งผมด้วยนั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะทำการขึ้นโค้ดให้นั่นเองนะครับผมก็ยังไงก่อนอื่นก็อย่าลืมฝากกดไลค์เป็นกำลังใจกันก่อนเลยนะครับผมนะโอเคพร้อมกันแล้วก็ไปรับชมคลิปกันเลยนะครับผม let's go โอเคนะครับผมทุกคนก็ตอนนี้นะครับก็ <laughs> ผมเรียนออนไลน์อยู่นั่นเอง นี่นะครับผม <laughs> แอบโผล่มาอัดคลิปนะครับก็โอเคนะครับสำหรับโค้ดแรกเลยนะครับผมคือโค้ดนี้เลย สองร้อยห้าสิบ เค ไลค์ เติม S ด้วยนะครับผมก็คืออันนี้โค้ดโค้ดนี้จะเป็นโค้ด restat นะครับทุกคนนะ อ่ะผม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 ไม่ใส่ได้ป่ะ เดี๋ยวเราเข้าใส่ละกันโค้ด restat นะนะครับผมโค้ดต่อมาเนี่ยนะครับผมทุกคนคือโค้ด สามร้อย M visit นั่นเองโค้ดนี้เนี่ยควรจะได้อยู่ สามแสน เบรี สามแสนอะไร หนึ่งแสนป่ะ เออสักอย่างหนึ่งอ่ะน่าน่าจะหนึ่งแสนเบรีอ่ะทุกคนน่าจะไม่ผิดนะครับเป็นพิมพ์ใหญ่หมดทุกตัวเลยนะครับผมต่อมาเลยนะครับผมทุกคนคือ ห้าร้อย เค Favorite นั่นเองนะครับหรือว่า ห้าศูนย์ศูนย์ เค เอฟ เอ วี นั่นเองพิมพ์ใหญ่ทุกตัวนะครับ หนึ่งแสนอีกเช่นเคยนะครับสำหรับโค้ดนี้นั่นเองนะครับโค้ดที่เท่าไหร่ละโค้ดที่สามต่อมาเนี่ยนะครับผมคือโค้ดสุดท้ายนะครับคือโค้ด gas gas นั่นเองนะครับ G พิมพ์ใหญ่ทั้งคู่เลยนะครับผมจะได้อยู่ได้อะไรวะได้ gem มาหนึ่ง gem นั่นเองนะครับผมโค้ดนี้นะครับก็สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้นั่นเองเออเดี๋ยวก่อนในในคลิปมันสั้นเกินอ่ะทุกคนไหนๆก็ไหนๆละเดี๋ยวผมจะ พาทุกคนไปดู เกี่ยวกับแบบสรุปอัปเดตนิดนึงละกันนะครับผมสำหรับอัปเดตนี้นะเนี่ยเฮ้ยลิ้นสำหรับอัปเดตนี้เนี่ยนะครับผมทุกคนมีผลเข้ามาใหม่นั่นเองนะครับคือผลนี่เลยนะครับผลแก๊สนั่นเองนะครับสินค้าหมดไปแล้วเมื่อกี้ยังมีผลอยู่เลยนะครับผลแก๊สเนี่ยก็สำหรับการรีวิว skill อะไรก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ช่องพี่เบคไว้ให้ข้างล่างใต้คลิปเนี่ยก็ใครยังไม่ได้ดูไปดูกันด้วยนะครับผม ก็สำหรับรอบนี้เนี่ยจะมีดาบใหม่อัพเข้ามานะครับมีหลายอย่างเลยนะครับแล้วก็เราจะทำการเราอะไรล่ะพี่เบคเขาได้ทำการ remodel ผลปีศาจเฉพาะไม่ใช่เฉพาะดิทุกผลนะครับและทำการ rework skill นั่นเองนะครับทุกทุกผลอะไรอีกแหละคือเฉพาะผลสายโลเกียนั่นเองนะครับผมนะทุกคนผลมังกรมังกรอะไรยังเหมือนเดิมนะครับนะทุกคนดาบเซเบอร์นะครับทำการ remodel แล้วก็ดาบเนี่ยนะครับจะมีทำการเพิ่มมาข้างๆอย่างนี้นะครับในการแบบเก็บแบบดูเท่ขึ้นนั่นเองนะครับผม skill อะไรก็มีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยนะครับทุกคนอ่าหลายๆดาบเลยนะครับผมตอนนี้นะครับก็จะมีดาบใหม่อัพเข้ามาด้วยนะครับคือสามดาบนั่นเองสามดาบแบบใหม่เนี่ยนะครับได้จากการที่เราไปทำการตีเจ้าทะเล drop แล้วก็ไปเปิดกล่องนั่นเองนะครับผมคือกล่องเกาะลับเนี่ยนะครับเราจะเกิดอยู่ที่หนึ่งชั่วโมงนะครับเกิดเฉพาะเซิร์ฟทั่วไปเท่านั้นนะครับผมนะทุกคน game pass อะไรก็อัพเข้ามาใหม่ด้วยนะครับผมนี่เลยอ่ะอยู่ไหนวะอันนี้เลยนะครับผมอ่าหายไปไหนวะเฮ้ยอ๋อข้างล่างนี่นะครับผมจะมี game pass Legacy Post นั่นเองนะครับเป็นอ่า log post ที่ทำการพาเราไปยัง เกาะ Legacy Island นะครับผมนะอ่านะครับนี่น่าจะมีเพียงเท่านี้เลยนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมขอตัวลาเพียงเท่านี้กันก่อนนะครับผมไม่รู้ว่า ผมไม่รู้ว่าผมเนี่ยโดนครูตามหรือยังนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวเย็นๆเดี๋ยวจะมา live stream นั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปแล้วนะครับผมบ๊ายบายครับ see ya.
Why you always in a mood? Fucking around, not your brain, no. I ain't tryna tell you what to do, we're tryna play cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with the view.